สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกยอดยกมาของสินค้าคงเหลือต้นงวดนะคะ ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2557 ค่ะ เราจะมาที่ระบบบริหารสินค้าคงคลัง ไปที่ Workflow ค่ะ ไปที่ Set Balance Data นะคะ มันจะขึ้นหน้าใบปรับยอดกดโอเคค่ะ เราจะกด F3 เพิ่มนะคะ เราจะไปแก้ไขที่วันที่ค่ะ เป็นวันที่ 31 เดือน 12 57 ค่ะ กดโอเคค่ะ PF เราจะเปลี่ยนเป็น P ค่ะ รหัสเราจะใส่จุด Enter ค่ะ เลือก E-01 ค่ะ ไปที่จำนวนเพิ่มค่ะ จำนวน 5 โหลค่ะ มาที่รหัสนะคะ จุด Enter ค่ะ เลือก E02 ค่ะ เลือกค่ะ จำนวนเพิ่มนะคะ 2 โหลค่ะ มาที่รหัสอีกนะคะ จุด Enter ค่ะ เลือกที่ E03 ค่ะ จำนวนเพิ่มนะคะ 1 โหลค่ะ มาที่รหัสนะคะ จุด Enter ค่ะ เลือก E04 ค่ะ จำนวนเพิ่มนะคะ 5 เครื่องค่ะ ขอโทษค่ะ 5 โหลค่ะ รวมจำนวนนะคะ เป็น 13 ค่ะ รวมเป็นเงิน 144,000 บาทค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ